เกณฑ์ดวงชะตาคนเกิดปีชวด ราศีมังกร สวัสดีทุกท่านที่เกิดปีชวด และอยู่ในราศีมังกร ปี 2569 นี้ เป็นปีของมันสมองและความอดทน หนูคือสัตว์แห่งไหวพริบ มังกรคือราศีแห่งความรับผิดชอบ เมื่อสองพลังนี้มารวมกัน นี่คือปีที่คุณจะก้าวหน้า ด้วยการคิดให้รอบและทำให้จริง ไม่ใช่ปีของความเร็ว แต่เป็นปีของความแม่นยำ การงาน การงานในปี 2569 คนเกิดปีชวด ราศีมังกร จะโดดเด่นด้านการวางแผน การคิดเป็นระบบ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คุณอาจไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่แก้ปัญหาได้จริง ผู้ใหญ่เริ่มเห็นคุณค่า มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือถูกดึงเข้าไปอยู่ในจุดที่มีผลต่อการตัดสินใจ ใครทำงานประจำ มีโอกาสขยับตำแหน่ง หรือได้บทบาทที่มั่นคงขึ้น ใครทำธุรกิจ ปีนี้เหมาะกับงานออนไลน์ การค้าขาย งานที่ใช้ข้อมูลและความคิด ข้อควรระวังคือ อย่าคิดมากจนไม่กล้าลงมือ เพราะโอกาสปีนี้ต้องคิดแล้วทำทันที การเงิน ปีนี้เป็นปีของการจัดการ รายรับมาเป็นช่วงๆ ไม่สม่ำเสมอ แต่ถ้าวางแผนดีจะไม่ขาดมือ เงินได้มาจากความขยัน ความสามารถ และการคิดต่อยอด ระวังรายจ่ายจุกจิก ค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่รวมกันแล้วเป็นก้อนใหญ่ คนปีชวดราศีมังกร ถ้าเริ่มออมจริงจังในปีนี้ จะเห็นผลชัดในปลายปี ไม่เหมาะกับการเสี่ยงหนัก หรือหวังลาภลอย เงินปีนี้ได้เพราะสมองไม่ใช่เพราะดวง ความรัก ความรักปี 2569 เป็นเรื่องของความเข้าใจในความเงียบ คนมีคู่อาจไม่หวาน ไม่พูดมาก แต่ต่างคนต่างหวังดี ถ้าเข้าใจกัน ความรักจะมั่นคง แต่ถ้าไม่สื่อสาร ความห่างจะเกิด อย่าคิดแทนอีกฝ่ายมากเกินไป พูดตรงๆจะดีที่สุด คนโสดมีเกณฑ์เจอคนจากงาน จากการติดต่อ หรือจากโลกออนไลน์ เป็นคนที่คุยกันรู้เรื่อง โตเป็นผู้ใหญ่ ไม่เล่นเกมความรู้สึก ความรักปีนี้มาแบบช้า แต่จริงใจ โชคลาภ โชคลาภของคนปีชวดราศีมังกร มาในรูปแบบของข้อมูล อาจเป็นข่าว คำแนะนำ หรือโอกาสที่ได้ยินโดยบังเอิญ ถ้าคุณไว คุณจะคว้าได้ก่อนคนอื่น ลาภลอยมีบ้าง แต่ไม่เด่น ถ้าจะเสี่ยงให้เสี่ยงเล็กๆ พอเป็นสัญญาณดี โชคที่แท้จริงปีนี้ คือการคิดถูกในจังหวะสำคัญ สรุปดวงปี 2569 ปีนี้ไม่ใช่ปีของความหวือหวา แต่เป็นปีของการวางรากฐาน ถ้าคุณใช้สมองให้เต็มที่ ใช้วินัยให้ถูกทาง และไม่ยอมแพ้กลางทาง ปลายปี 2569 คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่มั่นคงกว่าที่ผ่านมา ขอให้คนเกิดปีชวดราศีมังกร เชื่อในความสามารถของตัวเอง เพราะปีนี้คนที่คิดเป็นจะเป็นคนที่ไปได้ไกลที่สุด หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์และกดติดตาม เพื่อรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ